ถ้าเราทำอาชีพอิสระค้าขายเป็นลูกจ้างชั่วคราวหรือว่าลูกจ้างทั่วไปที่ไม่มีสลิปเงินเดือนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะไม่สามารถขอสินเชื่อได้มีใครยังเชื่ออย่างนี้อีกไหมครับถ้าก่อนรู้เชื่ออย่างนี้เนี่ยรบกวนคอมเมนต์พิมพ์คำว่า1นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครบอกเอ๊ะมันไม่เกี่ยวกันแล้วยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยลองคอมเมนต์พิมพ์คำว่า2นะครับว่าไม่มีสลิปเงินเดือนเนี่ยก็สามารถขอสินเชื่อได้นะครับในความเป็นจริงแล้วนะครับมันก็ไม่สามารถพูดการันตีอย่างนั้นได้ 100% นะครับเพราะหลายๆครั้งที่เราเห็นกันนะครับถึงแม้ว่ามีสลิปเงินเดือนเนี่ยมันก็ขอสินเชื่อไม่ผ่านเห็นให้เยอะเหมือนกันนะครับในความเป็นจริงแล้วนะครับนึกภาพตามนะครับถ้าเกิดว่าพวกนักธุรกิจนะครับหรือว่าเจ้าสัวเนี่ยเขาอยากจะลงทุนนะครับลงทุนเปิดร้านหรือว่าลงทุนเปิด โรงงานใหม่เนี่ยเขาต้องกู้เงินธนาคารทั้งนั้นครับและแน่นอนครับพวกนักธุรกิจระดับนั้นหรือว่าเจ้าสัวระดับนั้นเนี่ยเขาไม่มีสลิปเงินเดือนอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วเขาขอสินเชื่อกับธนาคารได้ยังไงใช่ไหมครับหลายๆคนอาจจะบอกเป็นเพราะว่าเขาแบบมีชื่อเสียงนู่นนี่นั่นหรือเปล่าในความเป็นจริงนะครับธนาคารเขาไม่ได้ดูที่ชื่อเสียงนะครับเขาดูจากเอกสารเป็นหลักครับพวกนักธุรกิจหรือว่าเจ้าสัวนั้นนะครับเขาสามารถแสดงได้ครับว่าเนี่ยรายได้ที่เขาได้รับต่อเดือนเนี่ยอยู่ที่ตัวเลขประมาณเท่าไหร่เป็นเรื่องของเอกสารล้วนๆเลยครับสลิปเงินเดือนเนี่ยก็เช่นกันครับความเป็นจริงแล้วนะครับสถาบันการเงินเนี่ยเขาไม่ได้แคร์เท่าไหร่หรอกครับว่าเราเนี่ยจะมีหรือไม่มีสลิปเงินเดือนนะครับแต่สิ่งที่เขาแคร์เลยนะครับก็คือในเรื่องของรายได้ของเราครับว่าเดือนนึงเนี่ยเรามีรายได้เท่าไหร่นะครับนึกภาพตามนะครับมนุษย์เงินเดือนมีสลิปเงินเดือนสามารถชี้แจงให้กับธนาคารได้ว่าเนี่ยผมมีรายได้ต่อเดือนเดือนละ 20,000 ครับอันเนี้ยเขาจะพิจารณาได้ใช่ไหมว่าเนี่ยคนคนนี้ได้ 20,000 ต่อเดือนจริงๆนะแต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยค้าขายหรือว่า ทำธุรกิจส่วนตัวครับที่ไม่มีเอกสารอะไรยืนยันนะครับธนาคารเขาจะมองกันยังไงครับเขาอาจจะมองว่าเราเนี่ยเอ้ยคุณไม่ได้ทำธุรกิจจริงๆหรือเปล่าหรือว่าธุรกิจคุณขาดทุนหรือเปล่าใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับธนาคารเนี่ยก็เลยเลือกที่จะอนุมัติหรือว่าพิจารณาเนี่ยกับกลุ่มที่มีสลิปเงินเดือนแค่นั้นเองครับทางแก้เลยนะครับสมมุตินะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเข้าใจว่าหลายๆครั้งนะครับมีรายได้เนี่ยมากกว่ามนุษย์เงินเดือนอีกครับแต่ว่าแบบสิ่งที่ทำให้สถาบันการเงินเนี่ยไม่อนุมัติเลยนะครับก็คือเขาเนี่ยไม่มีเอกสารที่จะแสดงนะครับว่าเนี่ยเขามีรายได้ต่อเดือนเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับทางแก้เลยนะครับก็คือเราเนี่ยอาจจะต้องนำเงินเนี่ยเข้าออกธนาคารเนี่ยให้บ่อยขึ้นนะครับทำให้ธนาคารเนี่ยเขาสามารถประเมินได้ว่าร้านก๋วยเตี๋ยวของเราเนี่ยมีรายได้ต่อเดือนเนี่ยอยู่ที่ประมาณนี้นะทำให้สามารถผ่อนชำระต่อเดือนเนี่ยได้ที่ประมาณนี้นะเขาจะได้พิจารณาปล่อยสินเชื่อเราครับหลายๆคนอาจจะมองว่ามันยุ่งยากหรือเปล่านู่นนี่นั่นแต่ผมมองว่าสมัยเนี้ยมันค่อนข้างง่ายนะครับสังเกตนะครับร้านอาหารร้านข้าวครับลูกค้าสมัยเนี้ยส่วนใหญ่เขาก็แบบสแกนจ่ายกันเยอะนะครับ เข้าใจแหละว่าบางคนเนี่ยยังคงรับเงินสดอยู่นะครับแต่เดี๋ยวนี้ผมเห็นสแกนเนี่ยค่อนข้างเยอะอาจจะแบบ 50-50% หรือเปล่านะครับอันเนี้ยก็เป็นหนึ่งในหนทางเลยก็คือมันเข้าในส่วนของธนาคารอยู่แล้วนะครับหรือนะครับเราเนี่ยอาจจะเก็บเงินสัก 3-4 วันครั้งหนึ่งแล้วเอาเงินเนี่ยไปเข้าธนาคารนะครับถ้าเกิดว่าเราจะซื้อของเนี่ยก็แค่สแกนจ่ายแค่นั้นเองครับพยายามนำเงินเนี่ยเข้าไปธนาคารเนี่ยให้มากที่สุดนะครับเข้าออกเข้าออกครับเขาจะได้เห็นว่าธุรกิจของเราเนี่ยทำจริงอันดับแรกเลยนะครับเราเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวจริงอันดับ2เลยนะครับเราเนี่ยมีเงินหมุนเวียนเงินเข้าเงินออกเราเนี่ยมีกำไรนะเราเนี่ยไม่ได้ว่าทำธุรกิจแล้วก็กำลังจะเจ๊งนะอันเนี้ยก็จะเป็น2ปัจจัยสำคัญเลยนะครับทำให้ธนาคารหรือว่าสถาบันการเงินเนี่ยเขารู้แล้วว่าเราเนี่ยมีรายได้ต่อไหร่ รายได้เท่าไหร่ใช่ไหมครับเหมือนกับสลิปเงินเดือนเลยสลิปเงินเดือนเนี่ยมันแค่บ่งบอกว่าเราเนี่ยมีรายได้ต่อเดือนเท่าไหร่อันเนี้ย statement ก็เป็นตัวบ่งบอกเหมือนกันครับว่าเราเนี่ยมีรายได้ต่อเดือนเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับทีนี้นะครับเราก็สามารถยื่นเรื่องและขอสินเชื่อเนี่ยกับธนาคารได้แล้วนะครับโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะครับว่าแบบจะผ่านหรือไม่ผ่านนะครับเพราะเอาความเป็นจริงแล้วนะครับถึงมีสลิปเงินเดือนเนี่ยก็อาจจะขอสินเชื่อเนี่ยไม่ผ่านเยอะไปนะครับเพราะหลักการจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ดูว่ามีสลิปหรือไม่มีสลิปเงินเดือนเขาดูที่ประวัติการผ่อนชำระของเราเนี่ยมากกว่านั่นเองนะครับ